และกราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวก๊อตหกล้อซิ่งครับบรรยากาศยามเช้าๆครับวันนี้ เราจะไปสันป่าตองครับผม ไปรับกระเบื้องไปจังหวัดเมืองกาญวันนี้ได้งาน pre-order มาสามคันครับผม งานลูกพี่โยนมาให้เอาพี่บอก พี่ก๊อตอยู่เชียงใหม่พี่ก๊อตช่วยวิ่งงานเที่ยวหนึ่งได้ครับผมจัดให้เลยวันนี้ก็เลยมากันสามคันครับผม นี่ครับกำลังจะเดินทางไปที่ โรงงานครับผมอีกประมาณสักสามโลนี่แหละถึงโรงงาน ไปครับเดี๋ยวไปชมกันที่หน้างานทีเดียวเลยว่า วันนี้จะขึ้นกระเบื้องแบบไหนกระเพื่อกระเบื้องอะไรไปกี่ตันหนักกี่ตันไปกี่คัน มาดูกันรับรองวันนี้มีมีแต่ความมันสำหรับ บอกไว้เลยว่ารวมพลคน เอฟ ซี เก้า เจ ครับผมวันนี้ มีแต่รถสารคามรถสารคามสองคันครับผมแล้วก็ผมก็เข้ามาแจมคันหนึ่ง ขอบพระคุณทีมงานของสารคามขนส่งด้วยนะครับที่ แจกงานมาให้ จ่ายงานมาให้ครับผมขอบพระคุณมากๆครับผมเดี๋ยวเราไปเดินทางผม อยู่พลอยสาเกตกระเบื้องเมนเทนชีตครับผม นี่ครับเดี๋ยวจะพาไปชมว่ากระเบื้องกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์ครับผม อืมเราเป็นยังเราขึ้นไปรถ นี่ครับผมกำลังขึ้นงานกันเลย เป็นกระเบื้องหลังคาโบสถ์ครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นได้ประมาณนี้แล้วครับ เก็บจะเสร็จแล้วเดี๋ยวรอคลุมผ้าใบ ครับผมโอเคที่เรียบร้อยแล้วครับเราก็ขึ้นขึ้นงานมาแล้วคลุมผ้าใบเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ อิทซิ่ง ยางแบนแต่แต่เลยครับ เราจะไปเช็คน้ำหนักดูว่าประมาณกี่ตัน นี่ครับบรรยากาศก็ฝนตกๆครับคลุมผ้าใบกลางฝนเพิ่งเสร็จ ตกนะตกนะเดี๋ยวตกมาก่อน นี่ครับผมทีมงานนี้ คันนี้จัดเต็มครับผม ดูแต่ท่อกินขาดนะครับ เสร็จแล้วครับสองคัน นี่ครับ ทีมงานร้อยเจ็ดห้าครับผม วันนี้รวมพลคน เอฟ ซี เก้า เจ ครับผมสามคันเลย
โอ้ยสตาร์ทเบิ่งข้าวเดียวสิเบิ่งมัน
มัน ห้องน้ำ แล่นตรงไปเขา
รถอีหยังคือสิสตาร์ทยากแท้จิม
เหมือนตัดสับระเบิดครับผม
มาตรฐานตัวนี้
เอาละเพราะอะไรนะครับจีดาแม่เอา กันตีกลวย กันตีกลวยเนี่ยมันเป้าป่ะ
ถามเบิ่งเพียง
ตีกลวยวะลูกพี่
ตีกล้วยแบบไหน
ตีกลวยข้อบัว
โอ้เสียงอันวู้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 หวานหวาน
ตอนนี้ก็ขึ้นได้ประมาณใกล้เสร็จแล้ว ได้ขนาดนี้แล้วครับ อันนี้เจก็นั่งแต่งหน้าแต่งตาอยู่ครับโอมหมอบแล้ว นี่ลูกพี่ก็นอนครับผม ครับผม โอเคเดี๋ยวรอชมตอนเสร็จแต่คุมผ้าใบกันแล้วเดินทางกันท้ายก็ขึ้นเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วฝนก็ตกพรำๆครับผม รอเดินทางครับสามคัน นี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ คลิปต่อไปจะพาไปดูคันนี้ใส่ แต่งอะไรแต่งนะครับ นี่ครับ คาดหลังเสร็จเรียบร้อย พรุ่งนี้จะไปใส่ใส่หยังเนาะมือไอ้ใส่ใส่หยังนะเอิ้นว่าจังไหนนะ ที่ว่าไอ้สิบอกสิไปใส่อะ ใส่หยังผมสิตามเจ้าไปแต่ค่อยกะฮู้
ยัง
ครับผมโอเคเดี๋ยว รอรับชมตอนการเดินทางกันครับผม ครับขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วกระเบื้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กระเบื้องเช่นกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์เนี่ยแบบนี้ เราจะไปโบสถ์หรือ ของอยู่ประมาณแปดตันร้อยถึงแปดตันสองครับรวมทั้งรถทั้งของก็อยู่ประมาณสิบสามตันเก้ากับสิบสี่ตันครับผม ไปครับ ตอนนี้ ขึ้นงานเสร็จแล้วทั้งสามคันเลยแล้วก็ทยอยกันออกมาเรื่อยๆครับผม รับชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้จะเป็นลงเขาลงโนนนะครับ สับสองลงเลย ก็ดีอยู่ครับเป็นทางคอนกรีตลงง่ายๆครับผม โนนต่ำๆครับผม นี่ครับเริ่มทยอยกันออกแล้ว โอเคครับเดี๋ยวไปเดินทางกันเอาลูกแรกขุนตาลครับตอนนี้เราอยู่ที่เกียร์สี่นะครับ ก่อนขึ้นขุนตาล โอ้หนักหนักหนักครับเที่ยวนี้มาสิบสามตันแปดครับผม หนักเอาเรื่องอยู่ หนักได้เรื่องอยู่ครับ ฝนก็ตกปล่อยปลายครับผม ตกเปาะแปะเปาะแปะครับผม จัดไปหนึ่งกระเบื้องหนึ่งกระเบื้อง โอเคเดี๋ยวไปชมเขาลูกที่สองกันครับ นี่ครับเขาลูกแรกตอนนี้เรากำลังขึ้นขุนตาลนะครับเขาลูกแรกเราอยู่ตอนนี้เราอยู่ที่เกียร์สี่ครับผม เรามาดันขุนตาลกันหน่อย ไหวไม่ไหวครับเกียร์สี่ ไหวไม่ไหวแล้วก็มาชมกันครับ เราขึ้นไปเรื่อยๆนะครับฝนก็ตกต้องเร่งไม่ต้องรีบครับผม เกียร์สี่ยังไปได้เรื่อยๆนะครับ จะไหวไม่ไหวครับสี่ครับ เรามาชมกันครับ เออไปได้ไม่ไปไหวไหวไม่ไหวครับผมมาชมครับ สี่เอ้ยไม่ไหวแล้วสู้ไม่ไหวแล้ว ใส่สามแล้วครับ ค่อยๆเคลื่อนมา ไปตามกำลังรถนะ ตอนนี้วิ่งสามครับผม ขึ้นอยู่ที่เกียร์สามครับผมโอ้โหไม่เคยขึ้นขนาดนี้มาก่อนเลย หนักครับหนักได้หนักได้เรื่องอยู่ครับเที่ยวนี้ หนักได้เรื่องครับเที่ยวนี้เอาการอยู่ สิบล้อแซงผมไปแล้วครับ ไปเลยลูกพี่กันไปได้ไปก่อนเลยรถเปล่าครับผม ดันกันอย่างเดียวครับผม อ๋อ อยู่ที่สามครับผม จะยันอยู่ที่สามไปเรื่อยๆนะครับเพราะรถไม่แรงครับผม คนขับแสดงเฉยๆไอ้ซ่า โอ้ย ไป ลูกแรกครับผม ใช่มาถึงแล้วครับ บารมีหลวงพ่อเอ้ยลูกหลานเดินทางปลอดภัยเด้อ เราจะลงเกียร์สาม เกียร์สามนะครับ อันแค่ไหนคืออันแค่นั้นครับผม ผมจะเน้นปลอดภัยครับผม หมอกขึ้นแล้วครับลืมเปิดแอร์ เราจะไม่ห้าวตามเขาครับผม เราต้องไปเรื่อยๆของเราครับผม บรรยากาศโคตรดีครับผม ไปเรื่อยๆของเรานะ เน้นช้าเน้นปลอดภัยครับผม เราไม่เซียนเราไม่ค่อยรู้เหลี่ยมขุนตานเท่าไหร่ครับผม เราต้องลงไปเรื่อยๆก่อนครับผม เพราะว่านานๆทีเราไม่เคยมาเราต้องดูเหลี่ยมก่อนครับ ลงสี่แล้วกัน ลงสามหนักเครื่องเกินไปครับผม กลัวเครื่องจะหนักเกินไปก็เลยลงลงสี่ ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ปั๊มพีทีที่เรานัดกันไว้เลยดีกว่า ตีสองสิบเจ็ดนาทีครับผม เราอยู่ที่นครสวรรค์ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะเพราะว่าฝนมันตกตลอดทางเลย นี่ครับคันหนึ่งจอดอยู่นี้ อีกคันหนึ่งจอดอยู่ฝั่งนู้นครับผม เราก็มาถึงนครสวรรค์กันแล้วครับผม ก็ได้เช็คยงเช็คยางกันครับ ถ้าไม่ไหวจริงไงมันก็ง่วงอยู่ดีครับผม แต่ก็ไม่จอดหรอกเพราะว่าแต่เราดันไปเลยครับผม เดี๋ยวเราจะดัน ดันไปครับผมว่า คืนนี้เดี๋ยวยังไงก็ ยาวๆกันไปครับผมเพราะว่า อย่างว่าแล้วเนาะ วิ่งกลางวันมันไม่เหมือนกลางคืนครับผมเพราะว่ารถหนักด้วยเราก็เลย เลือกที่จะวิ่งกลางคืนมากกว่า เพื่อไม่ให้สภาพยาง มันร้อนเพราะว่าเราวิ่งวิ่งกลางคืนยางมันเย็นมันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่เราลองกลางวันมาถ้าฝนไม่ตกเราก็จบเกมครับ มีแตกแน่นอนดูจากสภาพแต่ละคันแล้วไปครับผมเดี๋ยวไป ดูอีกคันนึงอยู่ข้างหน้าเดี๋ยว ยังไงเราก็ สวัสดีครับผมนี่อยู่เราอยู่ในไลฟ์สดเราไม่ง่วงหรอกวันนี้ เราอยู่ในไลฟ์สดกันครับ นี่ครับเดี๋ยวเรา โอเคเดี๋ยวเราไป ดูอีกคันหนึ่งอยู่ตรงนู้นแล้วก็ วิ่งไป กันเดี๋ยวพักยางกันอีกหน่อยนึง นี่ครับ อยู่ที่ปั๊ม ปั๊มเชล นครสวรรค์ อ่าหลังจากลงเขามาผมฝนตกตกผมไม่ให้ไม่ได้ดูเลย โอเคครับผม นี่ครับคันหนึ่งจอดอยู่นี่ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรา เจอกันตอนเช้าทีเดียวเลยเด้อเพราะว่า ตอนนี้ก็ตีสองแล้วเดี๋ยวถ้าไปถึง นู่นตอนไหนเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ชมอีกทีนึงเพราะว่าแต่ตอนนี้ขออนุญาตทำธุระก่อนแป๊บนึงโอเค ไป นี่ครับบรรยากาศยามเช้าๆครับผม เราก็มาถึงกันหมดทุกคันแล้วครับผม ก็จะเป็นบ้านทรงไทยแบบนี้นะครับ กระเบื้องครับผม กระเบื้องมุงหลังคาบ้านทรงไทย นี่ครับ มาถึงหมดสามคันแล้วครับ ครับผมโอเคเดี๋ยวรอชมตอนลงกันเลย อยู่ที่อำเภอท่ามะกาครับผม นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับหลังคาบ้านครับผมเป็นบ้านทรงไทย สวยๆครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ขอฝากจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบาย